สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเสนอวิธีการเข้าในไปสู่ระบบจัดการหน้าร้านนะครับ สำหรับเจ้าของกิจการที่ล็อกอินเข้ามาใช้ระบบ ให้คลิกไปที่สาขาครับ จากนั้นรายชื่อของสาขาทั้งหมดของกิจการของท่านก็จะขึ้นมาในหน้าจอนี้ครับ ในกรณีนี้ก็จะมีเพียงหนึ่งสาขาครับ เราสามารถที่จะคลิกเข้าไปสู่หน้าจอ บริหารจัดการหน้าร้านได้ ด้วยการคลิกรูปธงครับ จะเห็นได้ว่าหน้าจอแรกที่ขึ้นมาคือหน้าจอของการแจ้งเตือนลูกค้า ซึ่งตอนนี้ยังไม่มี การดำเนินการใดๆในกิจการนี้เลย ก็จึงยังไม่มีข้อมูล สมมุติสถานการณ์นะครับ สมมุติว่ามีลูกค้า นำมือถือ iPhone เข้ามา เพื่อทำการจำนำกับทางร้านนะครับ ให้คลิกที่รับจำนำครับ จากนั้น ค้นหาข้อมูลลูกค้าโดยการ ค้นหาจากชื่อนามสกุล เลขที่บัตรประชาชน รหัสลูกค้า อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ครับ สมมุติว่าลูกค้าท่านนี้ชื่อสมชาย ทำการค้นหา ก็จะเห็นได้ว่าไม่มีชื่อของคุณสมชาย เราก็ต้องทำการสร้างข้อมูลลูกค้าใหม่ครับ ผมก็สมมุติเลขบัตรประจำตัวประชาชนจำนวน สิบสาม หลัก แต่ ให้ใช้ กรอกเป็นเลขจริงนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลสมมุติเท่านั้น รูปภาพนี้ยังไม่เปิดใช้นะครับ ให้เว้นไว้ก่อน จากนั้นก็จะขึ้นหน้าจอของ รายละเอียดของสินค้าที่ รับจำนำนะครับ เห็นได้ว่าตอนนี้ข้อมูลยังไม่มีอะไรเลย เราก็จะเริ่มจากการเลือกประเภทสินค้าหลัก เลือกสินประเภทสินค้าย่อย รายละเอียดสินค้าจะขึ้นมาอัตโนมัติครับ เราสามารถแก้ไขได้ ไม่จำเป็นจะต้อง ใช้ ค่าปกติของโปรแกรมนะครับ ตัวอย่างเช่นผมอยากจะแก้เป็น มือถือ iPhone ห้า เอส สีทองนะครับ สมมุติว่าผมรับจำนำที่ราคา ห้าพัน บาท ดอกเบี้ยจะขึ้นมาตามที่ระบบได้ทำการตั้งค่าไว้ในตอนแรก ซึ่งค่าปกติก็คือ เจ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ เราสามารถแก้ไขได้ครับ แต่โปรแกรมจะช่วยอำนวยความสะดวกเรา เพื่อให้สามารถที่จะกรอกข้อมูลและได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้น โดยที่ไม่ต้องจำว่าเรารับ จำนำสินค้าประเภทนี้ในอัตราดอกเบี้ยร้อยละเท่าไหร่ สมมุติว่าทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว กดถัดไปครับ หน้านี้ก็จะสรุปรายการขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เพื่อยืนยันความถูกต้อง ถ้าพบว่าข้อมูลไม่ถูกต้องก็สามารถที่จะย้อนกลับไปได้ครับ ย้อนกลับไปเพื่อแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้อง เมื่อกดปุ่มยืนยันก็จะถูกข้อมูลนี้ก็จะถูกทำการบันทึกเข้าระบบ ระบบก็จะแสดงหน้าจอของรายการที่ได้รับทำการบันทึกเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ก็คือแสดงเลขที่ตั๋วรับจำนำ ในที่นี้คือ ที ที ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เลขที่ทรัพย์จำนำ ก็คือ ที ที ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ จากนั้นเราก็สามารถสามารถที่จะนำเลขตัวนี้เนี่ย ไปทำการแปะลงบนทรัพย์จำนำ เพื่อให้รู้ว่า ทรัพย์จำนำชิ้นนี้มีความสัมพันธ์กับตั๋ว เลขที่นี้ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ เราสามารถที่จะสั่งพิมพ์ ตั๋วรับจำนำได้ ด้วยการคลิกที่พิมพ์รูปแบบพิมพ์ตั๋วรับจำนำในรูปแบบของ เอช ที เอ็ม แอล ครับ จากนั้น ก็จะมีกรอบหน้าต่างโต้ตอบออกมาครับ เพื่อทำการพิมพ์ตั๋วรับจำนำ ถ้าต้องการพิมพ์ก็กด Print ครับ อันนี้เป็นหน้าตาของตั๋วรับจำนำนะครับ อันนี้ปิดไปครับ ผมขอเลื่อนหน้าจอนิดนึง ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ จากนั้นเราก็จะย้อนกลับมาดูที่หน้าแรก จะเห็นได้ว่าก็จะมีข้อมูลของลูกค้า ซึ่งได้รับจำนำไว้ โดยรายละเอียดก็จะมีบอกว่ารับจำนำเมื่อใด และจำนวนวันที่เหลือ ว่าจะเหลืออีกกี่วันถึงจะครบกำหนดไถ่ถอนครับ